ได้ยินเสียงนะออกมาแล้วอะ
น้องมาแล้วเหรอพี่
ใช่ใช่เหมือนได้ยินเสียงนะเมื่อกี้
ต้นกล้า ทุกคนเหมือนว่าต้นกล้าเนี่ยกลับมาแล้วนะ ก็อ้าวอยู่นู่น เป็นไงบ้างต้นกล้า
ไม่เจอลุงหมา
เจอใครบ้าง ฮะ
เจอลุงหมา
เจอลุงหมายด้วยเหรอ
วัดช่างเสร็จแล้ว
อะไรนะ
วัดสร้างเสร็จแล้ว
วัด สร้างเสร็จแล้ว อ๋อทุกคนก็
ลุงหมาก็บอกว่า
เข้าไปนานเหมือนกันนะน้องต้นกล้าเนี่ยนะพี่เนาะเข้าไปนานมากเลย
ใช่ใช่ ใช่ รอตั้งนาน
ใช่เจออะไรบ้างนะ เจอลุงหมาย ลุงหมายบอกว่าอะไร
ให้ให้ไปเที่ยวหา
ให้ไปเที่ยวหา เข้าไปไม่ได้ดิ ลุงหมายน่าจะไม่รู้นะ
ใช่
ก็อาจจะต้องไปเที่ยวหาที่วิหารก็ได้พี่วิหารศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
ใช่ใช่อ่าอ่าใช่
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมเล็กกเคนะทุกคนก็วันนี้นะผมเนี่ยกำลังจะเดินทางไปหาท่านหัวหน้าหมู่บ้านนะก็เมื่อวานเนี่ยผมเนี่ยได้พาคนลายักษ์เนี่ยไปส่งนะทุกคนท่านคนนั้นเนี่ยแต่คือผมไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องจากแบตกล้องผมเนี่ยมันได้หมดลงนะก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อให้ทุกคนดูวันนี้นะครับท่านเนี่ยอยากเจอ เด็กคนนี้นะคือน้องต้นกล้าเนี่ยเองนะทุกคน
ครับ
โอเคทุกคนก็วันนี้นะครับมีพี่ผมมาด้วยนะหนึ่งคนนี่
สวัสดีครับผมผมกับผมไทลี่ครับผมเดินป่าครับ
โอเคครับก็ฝากไปติดตามด้วยนะทุกคนพี่ไทลีเดินป่านะทุกคนก็มา ออกช่องกับผมครั้งแรกเลยเราเนี่ยจะพาพี่เขาเนี่ยไป หาท่านคนเมืองลับแลกันด้วยนี่แล้วก็น้องต้นกล้าแล้วก็ได้ยินข่าวว่าท่านเนี่ยจะพาน้องต้นกล้าเนี่ยเข้าไปในเมืองนะก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรเหมือนกันโอเคไปเรารีบเดินทางไปหาท่านกันดีกว่า
ไป
โอเคไป รีบเดินทางไปดีกว่านะ นี่ก็ ออกป่าครั้งแรกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
นี่ครับมา
มันไกลไหม
ก็ระยะทางก็ไกลอยู่นะพี่
โอ้
ก็โลกๆหน่อย ไม่รู้ว่าจะเจอท่านหรือเปล่านะ ไป มันจะถึงละทุกคน
ต้องการไม่ใส่กระเท้าอ่ะ
ถึงแล้วนะ
ต้องการไม่ใส่กระเท้า
ต้นกล้าชอบเดินตีนเปล่าเว้ยไม่ถนัดใส่รองเท้า
อ๋อ
ซื้อมาให้ก็โยนทิ้งหมด
ใช่ป่ะ
เนี่ยถึงแล้วนะ นี่พี่ต้องรอตรงนั้นแหละ เหมือนว่าท่านจะไม่ออกมาหรือเปล่าตอนนี้
อ๋อ
เราหน้ามาไม่ตรงเวลากันนะ
ใช่ไหมอ๋อ งั้นเราก็ต้องรอที่นี่เนาะ
รอที่นี่พี่รอไปก่อน นี่ก็ทางเข้าอยู่ตรงนี้เลยทุกคนถ้าใครจำได้นะ ก็หลายๆท่านก็น่าจะรู้กันอยู่ เดี๋ยวเราก็นั่งพักกันไปก่อนนะพี่เนาะเพราะว่าเดินทางมาตั้งไกล นี่
ใช่ไปโซกะ มาผาดีกว่า
ก็ใช้เวลานี้รอท่านไปก่อนนะทุกคน ก็เมื่อวานเนี่ยผมได้ช่วยคนคนหนึ่งเอาไว้นะก็เมื่อวานพี่เจอไหมพี่ได้ดูไหมผมอ่ะ
อ่า
คือผมช่วยไอ้คนคนนั้นเอาไว้อ่ะท่านคนนั้นอ่ะ คือแบบโดนยักษ์ทำร้ายมาไงพี่
อ๋อ เออเออเออ
แบบโดนยักษ์ทำร้ายแบบเจ็บสาหัสมาเลยอ่ะโอ้โห
อ๋อ
แล้วแบบเมื่อวานเนี่ยผมก็ให้ท่านเนี่ยรอตรงนี้นะแล้วก็รอหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยก็จะออกมาก็ใช้เวลานานจนแบตกล้องผมเนี่ยหมดไปเลยพี่ก็
อ๋อ
ผมก็ไม่ได้ถ่ายอีกเลยแล้วก็กลับเลย
ใช่ไหม
แต่วันนี้เหมือนว่าท่านเนี่ยอยากเจอน้องต้นกล้านะก็เลยพาน้องต้นกล้ามาด้วย นี่ ก็ตอนนี้ก็รอท่านไปก่อนนะ ก็เมื่อวานท่านกว่าจะออกมาเนี่ยก็เกือบมืดเหมือนกันเหมือนว่าท่านเนี่ยไม่รู้ด้วย
ใช่ไหม
ก็ใช่ใช่
อืม
ส่วนไอ้เจ้าหนูคนนั้นเนี่ยก็ยังอยู่กับผมอยู่นะ พี่เคยดูไหมหนูคนนั้นอ่ะที่เป็นเด็กดาวอ่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่
อ่านั่นแหละพี่ แบบอยู่กับผมอยู่ไงตอนนี้คือแบบต้องไปส่งอีกเมืองหนึ่งแต่รออยู่ ต้องคุยกับท่านด้วยนะทุกคนน่าต้องใช้เวลานานแหละวันเนี้ย
เราจะมาเวลานี้เราก็ไม่ได้ บอกข่าวไว้ด้วยนะ
ใช่ใช่แต่เขารู้ว่าเรามาพวกเนี่ยเขาเหมือนว่าเขาจะมีจิตของเขาเขารู้เลย
อ๋อเออ
เขาจะมาเองเขาเลย
เออ
เราก็รอไปก่อน ก็ไม่ได้พาน้องต้นกล้าเนี่ยไปหาพวกพี่ๆเนี่ยนานมากเลยนะ พวกน้องต้นมันพวก น้องน้ำมนต์เนี่ยไม่ได้พาไปหานานมากแต่ก็ยังเจอกันอยู่นะทุกคน นั่งรอกันไปก่อน
ทุกครั้งมันมัน
ไหนต้นกล้ายี่ฟันดิ
ครับ
ดูว่าฟันยังหล่ออยู่เลยทุกคน บรรยากาศนะถือว่าลมพัดตลอดเลยนะพี่นะ
ใช่
ลมพัดเย็นมาก
อากาศดี
ก็วันนั้นต้นกล้าเนี่ยได้ไปซนนะไปซนแล้วก็โดนมีตาลุงคนหนึ่งจับไปนะทุกคน โดนตาลุงคนหนึ่งจับไปแล้วผมเนี่ยยังไม่ได้ไปแค้นมันชี้เลย คือแบบ ต้องเอาคืนนะ เฮ้ยทุกคนเหมือนท่านจะเดินมาเด้อพี่เจอป่ะพี่
เออใช่ใช่เจอละเจอละ
นี่นี่นี่ท่านมาแล้ว สวัสดีครับท่าน เนี่ย น้องต้นกล้าเหมือนจะจำท่านได้ด้วย นี่นะ อ๋อวิ่งไปก่อใจเลย ดู ว่าน้องต้นกล้าเนี่ยน่าจะจำท่านได้นะ
这里还有
ท่าน
啊。
เป็นไงบ้างครับท่าน คนเมื่อวานเป็นไงบ้างครับ
呃，鱼汤呀，鱼汤呀。
อ๋อดีขึ้นแล้วนะ คนเมื่อวานดีขึ้นแล้วพี่
ใช่ไหมอ๋อ
ใช่คนที่ผมช่วยเมื่อวานเนี่ย
อ๋อ
แช่ว่านไงเขาไปแช่ว่าน
แล้วเป็นแล้วตอนตอนนี้คนเมื่อวานเขาอยู่ไหนอะ
ดีขึ้นละ เขาอยู่ในเมืองของเขาไอ้
อ๋อ
喂，没有说那个歌，
เออ ใช่ครับ
来来。
อันนี้เป็นพี่
อ่าผมไทลี่เองครับ
哦，你这น้องผ้ามั้
เขาบอกเขาไม่เคยเจอพี่ไง
อ๋อผมเพิ่งมาครั้งแรกครับมาหาน้องเขาครับ
อ๋อ
ก็นี่ก็เป็นพี่ไทลีนะทุกคนก็ มาหาผมครั้งแรกเลย ก็จะ แล้วก็ เหมือนว่าท่านเนี่ยอยากเจอกับน้องต้นกล้านะแล้วน้องต้นกล้าก็เจอปุ๊บเนี่ยต้องวิ่งไปก่อนเลยทุกคน นี่
那这个当然的，吃的吃了个呢，
ด้วยไม่เจอเลยครับ
我啥哦？
ผมไม่เจอเลยใช่ครับ ก็ท่านก็พูดได้หลายภาษานะ
ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับท่านดีกว่าพี่นะเข้าไปนั่งคุยกับท่านดีกว่า
ได้ไปไป ไป
ไปเข้าไปนั่งคุยกับท่านดีกว่า
ใช่
ก็เมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ให้ไอ้คนนั้นเนี่ยไปช่วย ท่านเนี่ยก็ได้ช่วยคนนั้นเรียบร้อยนะท่านคนนั้นเนี่ยที่ไปสู้กับยักษ์แล้วก็เจ็บสาหัสนะทุกคน
哦，
ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วใช่ไหมท่าน
鱼汤呀，那里捅了那没塞个钱。
ท่านบอกว่า ตอนที่ไปถึงนู่นเนี่ยเหมือนว่าดูเหมือนว่าจะตายแล้วนะท่านก็ได้ให้แช่น้ำว่านนะก็ดีขึ้นเลยนะทุกคน
哦，有那个
เออ
全部都有，
เออหนึ่งที่กลัวโย
呃，用力过呃，你拿了就破的。
ก็ ท่านจะ เรียกต้นกล้าเนี่ยเข้าไปข้างในนะ
你这里弄了不落啥？
ได้ครับท่าน
呃，我得去了丢的了丢的，那弄没个不是啊？
ไอ้ยักษ์ตัวนั้นเนี่ยไม่รู้ว่ามันไปไหนเหมือนกันนะ ผมว่ามันน่าจะเจ็บหนักเหมือนกัน
有些妈妈呀，
อืม ไม่
ไอ้
ก็ท่านเนี่ย
ไอ้จังอยู่วะไอ้จังจะน้ำไม่
ท่านครับ แล้วก็อันนี้นะเป็นพี่ชายของผมนะ
โอ้
ก็อยากจะเข้าไปดูในเมืองลับแลบ้าง
โอ้ลีนาลีนาลียูลีนานาที่ภาษา
อ๋อ ช่วงนี้เข้าไปยากใช่ไหมครับท่าน
没有
เพราะว่ายักษ์มันออกอาละวาดใช่ไหม
เออ没有没有เอ้ย
ก็
哎呦有没里过一个呢不里那个朋友呢啦
อ๋อ เด็กเข้าไปได้อย่างเดียวใช่ไหมช่วงนี้
อยู่บ้าอังอังกิซูเออแล้ว
อ๋อ
แต่ไม่แล้วก็เพิ่มมาเด้อ
อ๋อ ต้องแอบอ่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วแบบถ้าผมอยากเข้าขอให้เข้าป่ะ
เขาบอกว่าเข้าไปไม่ได้พี่ เพราะว่า
อ๋อ
นาลนีเลนอะเคยอยู่นาลนีภาษาแล้วพอดูเนาะ
แบบว่ามันมีข้างในอ่ะมันวุ่นวายพี่ แล้วก็มีพวก
อ๋อ
ไอ้กลุ่มยักษ์เนี่ยแฝงตัวอยู่ไง ถ้าเข้าไปเนี่ยอาจจะโดนฆ่าได้ไง
อืม
ก็เลยเข้าไปไม่ได้
那是我了同学呢，普罗啥我得了丢的同学呢。
เขาบอกว่าแถวๆเนี่ยมีไอ้ยักษ์อีกตัวหนึ่งอะที่อีกตนหนึ่งอะที่ต้องระวัง ถ้าอยู่แถวๆเนี่ยต้องระวังให้ดีเลย ก็เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็มีท่านล่ายักษ์เนี่ยเจ็บหนักเลยนะ
อืม
เออ
ว่าโดนใช่ แบบโดนทำร้ายหนักเลยอะ
那个那么这一节，工作了
แต่ยักษ์ตัวนั้นน่าเจ็บด้วย
也离球呃克拉了，没这一节了去那个呢。
อ๋อ เกือบตายเลยใช่ไหมครับท่าน แต่ท่านแช่น้ำว่านยังครับ
没有，呃，我靠，没有。
ดีขึ้นแล้วนะ ก็รอบนี้ ต้นกล้าไปไหม ไปกับท่านไหม ก็ต้นกล้าเคยเข้าไปใช่ไหม
你呀，
ต้นกล้าเคยเข้าไปกับท่านนะพี่น้องคนเนี้ย
อ๋อ
แต่แบบผมก็ยังไม่เคยเข้าไปเลยคนโตอ่ะ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยพาพี่ไปดูวิหารดีกว่า
ใช่ไหม
ใช่ท่านครับผมไปดูวิหารได้ไหม
ไปใช่ไหม
ได้ เสียเออเป็นอะไรเป็นอะไรโลโลโล哎呦，有没里球，是不是有了球？对呀。
พี่เหรอ ได้เลยครับท่านพาไปเลยครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาพี่ไปดูวิหารดีกว่าไว้วันหลังนะพี่นะ
ได้ได้
ถ้าเราก็มีเวลาด้วยกันเราก็จะไปดูวิหารกันพี่เพราะโคตรสวยเลยพี่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออพาไปนะพาไปนะ
แล้วก็พาทุกคนเนี่ยได้ไปดูกันด้วยนะ ผมก็ไม่ได้ไปนานแล้วทุกคน ก็จะพาไปดู
และและและถ้าโตกล้าไปกะ
ก็เราก็รอรับเลยพี่
ใช่ไหมอ๋อ
ก็ท่านพาไปเนี่ย ท่านก็พากลับมาใช่ไหมครับ
没ยมลีเนาะ
และท่าน ถ้าถ้าเขาจะพากลับมาวันไหนอะ
ก็วันนี้แหละน้องเป้ใช่ไหมครับท่าน
วันนี้อ๋อ
เออ
อ๋อพาพาน้องเหมือนว่าไปรู้จักกับคนข้างในมั้งเพราะว่าน้องเนี่ยเคยเข้าไปข้างในพี่
อ๋อ เดี๋ยวเราเข้าไม่ได้
ใช่เราเข้าไม่ได้เราต้องรอข้างนอก
อืม
โอเคก็ดีเลยเราก็จะนั่งรอกัน
อายุยมลีซีอ่ะ
ท่านจะไปแล้วใช่ไหมครับ
เออ
ครับท่านนั่งต้นกล้าไปท่านจะไปละ แล้วก็ กลับมานะดีไหมไม่รู้ว่าท่านจะมาส่งตอนเวลาไหนอะเดี๋ยวผมก็จะรอไปเรื่อยๆเดินทางปลอดภัยครับท่าน
ยอ
ก็ท่านกำลังจะเข้าไปแล้วนะ เรามาดูกันตอนที่ท่านเนี่ยหายไปเลย เหมือนท่านจะหายไปแล้วนะทุกคนเหมือนจะเข้าไปข้างในแล้วพี่ เนอะพี่เจอไหมเมื่อกี้หายแบบต่อหน้าต่อตาเลย
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าไปทางนี้นะแต่เราก็ต้องรอน้องต้นกล้านะเพราะว่าเมื่อกี้รับปากกับท่านว่าละว่าท่านเนี่ยจะออกมาวันนี้นะแล้วก็พาน้องต้นกล้าเนี่ยเข้าไปเยี่ยมชมข้างในหน่อย แล้วก็ต้องแฝงตัวเข้าไปนะเมื่อกี้ คือแบบ
อ๋อ
เหมือนว่าข้างในเนี่ยมันอันตรายนะแต่ท่านเนี่ยอยากพาน้องต้นกล้าเนี่ยเข้าไป เราก็รอไปก่อนนะพี่นะ
ใช่ใช่ได้เลย
เดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปเมืองลับแลอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็พาพี่ไทลีเนี่ยไปกันด้วยทุกคน นี่ก็พี่ไทลี ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะ นะยังไม่เคยเจอเมืองลับแล แล้วก็พาเขาไปกัน ตอนนี้คือแบบเราต้องระวังยักษ์อย่างเดียวเว้ย
ใช่ไหมเออ
เราต้องระวังยักษ์อย่างเดียวเลยเพราะว่าอันตรายนะอยู่ข้างนอก
อันตราย
ก็รอไปก่อนเดี๋ยวเรานั่งรอไปก่อนนะพี่นะ
ใช่ใช่ เฮ้ย ได้ยินเสียงนะออกมาแล้วอะ
น้องมาแล้วพี่
ใช่ใช่เหมือนได้ยินเสียงนะเมื่อกี้
ต้นกล้า ทุกคนเหมือนว่าต้นกล้าเนี่ยกลับมาแล้วนะ ก็อ้าวอยู่นู่น
อ๋อ
เป็นไงบ้างต้นกล้า
ไม่เจอลุงหมา
เจอใครบ้าง ฮะ
เจอลุงหมา
เจอลุงหมายด้วยเหรอ
วัดช่างเสร็จแล้ว
อะไรนะ
วัดช่างเสร็จแล้ว
วัด สร้างเสร็จแล้ว อ๋อทุกคนก็
ลุงหมาก็บอกว่า
เข้าไปนานเหมือนกันนะน้องต้นกล้าเนี่ยนะพี่เนาะเข้าไปนานมากเลย
ใช่ใช่ เออ รอฉันนะ
ใช่เจออะไรบ้างนะ เจอลุงหมาย ลุงหมายบอกว่าอะไร
ให้ให้ไปเที่ยวหา
ให้ไปเที่ยวหา เข้าไปไม่ได้ดิ ลุงใหม่น่าจะไม่รู้นะ
ใช่
ก็อาจจะต้องไปเที่ยวหาที่วิหารก็ได้พี่วิหารศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
ใช่ใช่อ่าอ่าใช่อาจจะพูดถึง
ใช่เดี๋ยวพาพี่ไปดีกว่าถ้าวันหลังอะนะ
ใช่ได้เอาดิ ได้ได้ได้
ก็เจอแล้วก็วัดเหรอ วางวัดสร้างเสร็จยัง เสร็จแล้ว เฮ้ยโดนวัดเนี่ยสร้างเสร็จแล้วนะก็ใช้เวลาเนี่ยไม่นานนะผมว่า ก็ช่วงที่น้องต้นกล้าเคยเข้าไปเนี่ยต้นกล้าบอกว่าวัดยังสร้างไม่เสร็จนะเจอวัดแต่ยังสร้างไม่เสร็จแต่รอบเนี่ยคือแบบสร้างเสร็จแล้วนะ โอ้แบบ ก็ ดีมากเลยนะเป็นแบบวัดใหญ่ๆเลย ต้นกล้าแล้วมีคนเยอะไหม
เยอะ
ฮะ ไหนมองดิเยอะเหรอ
เยอะ
มีใครมั่ง
มี
จะ
มีผู้ชายด้วย
ฮะ
มีผู้ชายกับผู้หญิง
แล้วท่านอ่ะท่านไม่ออกมาเหรอ
ไม่ออก
เป็นไรอ่ะแล้วท่านอยู่ไหนท่านมาส่งแค่ข้างหน้านี่เองเหรอ อ๋อแล้วให้น้องต้นกล้าเนี่ยออกมาจากตรงนี้เองเลยนะก็แรกๆผมไม่ได้ยินเสียงนะอยู่ดีพี่ไทลีเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงคนเดินมาผมก็ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรผมก็เลยถ่ายทุกคนดูดีกว่าสุดท้ายน้องต้นกล้าออกมาได้ไหมนะ
ใช่ใช่อ่า
พี่ได้ยินเสียงแรกๆอะไรต้นตะโกนใช่ไหม
ใช่ใช่
เสียงเหมือนว่าต้นกล้าตะโกนมั้งน่าคุยกับท่านหรือเปล่าใช่ไหม พอเลิกเรียกต้นกล้าเดี๋ยวมันโดนลูกตา เนี่ยก็ ต้นกล้าแล้วเข้าไปอยากเข้าไปอีกไหม ฮะอยากโอ้ ต้นกล้าก็อยากเข้าไปเองนะ
ตุก้าข้างในอ่ะผู้หญิงสวยไหม
นี่ผู้หญิงสวยนะ
เฮ้ย
สวยเหรอต้นกล้า สวยแล้วก็เดี๋ยวเอามาฝากให้พี่ไทลีคนหนึ่งนะ
ได้ไหม โอเค
ได้ ต้นกล้าไม่หาเหรอ ฮะต้นกล้าชอบไหม ไม่ชอบ นะเล็กอยู่นะแบบ ยังเด็กอยู่หน้าไม่รู้อะไรไปนะ
ใช่ใช่
ก็วันหลังก็จะพาพี่ไทลีเนี่ยไปวิหารศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็พาต้นกล้าไปด้วยต้นกล้าเหมือนว่าจะไม่เคยไปหรือเปล่าต้นกล้าเคยไปไหมวิหารศักดิ์สิทธิ์น่าจะยังไม่เคยไปนะ ก็จะพาต้นกล้าไปด้วยนะเพราะว่าทางเนี่ยมันลำบากก็เลยไม่อยากพาน้องไปแต่รอบนี้ก็คงต้องแบกน้องไปด้วยนะพี่นะ
ใช่ใช่อ่า
นี่ ท่านก็ไม่ได้ออกมานะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมคิดว่าเราก็น่าจะเดินทางกลับกันแล้วนะพี่นะ
อ่าใช่
เพราะว่าเราก็มานานละ
อืม
ตอนที่ท่านไปกับน้องต้นกล้าเนี่ยคือแบบใช้เวลานานเลยนะพี่นะ
ใช่
นานมาก โอเค รีบเดินทางไปดีกว่าพี่
ไปกลับไปดีกว่า